สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภิรญายิ้มสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อ น้องเพชรอายุ7 ขวบเรียนอยู่ชั้นวันเนวาเลขที่19วันนี้หนูจะมา เล่นเปียโน หนูมาลีค่ะ สวัสดีค่ะ